สวัสดีครับ ฟุตบอล Premier League ประเทศอังกฤษนัดที่ 10 คืนวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 4 ทุ่มตรง นอตติ้งแฮมฟอเรสต์พบ Manchester United ฟูแล่มพบวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์ส เบอร์ลี่พบ Arsenal ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบ Leeds United Crystal Palace พบเบรนท์ฟอร์ด คืนวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนเที่ยงคืนครึ่ง Tottenham Hotspur พบ Chelsea คืนวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน หรือเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 ตี 3 Liverpool พบแอสตันวิลล่า คืนวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 3 ทุ่มตรง West Ham United พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 5 ทุ่มครึ่ง แมนซิตี้พบ AFC Bournemouth คืนวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน หรือเช้าวันอังคารที่ 4 ตี 3 ซันเดอร์แลนด์พบเอฟเวอร์ตัน สรุปตารางคะแนนฟุตบอล Premier League ประเทศอังกฤษนัดที่ 9 จ่าฝูงเป็นของ Arsenal มี 22 คะแนน ที่ 2 เป็น AFC Bournemouth มี 18 คะแนน ที่ 3 เป็น Tottenham Hotspur มี 17 คะแนน ที่ 4 เป็นซันเดอร์แลนด์มี 17 คะแนน แมนซิตี้ที่ 5 แมนยูที่ 6 Liverpool ที่ 7 Chelsea ที่ 9 ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ